ในช่วงตั้งแต่หลังจาก มีการเลือกตั้งมาเนี่ยพรรคชาติพัฒนากล้า เราก็มีสสเพียง2ท่านที่เป็นว่าที่นะครับก็คือสสปฏิริศ เบอร์หนึ่งก็คือคุณหมอณัฐชานุกูล แล้วก็ท่านสส ประสาทตันประเสริฐแล้วก็มี2ท่าน จนกระทั่ง วัน พฤหัส ที่ผ่านมานะครับ สถานะของการจัดตั้งรัฐบาลขณะนั้นน่ะ ก็มีการประกาศที่แถลงข่าวให้สื่อมวลชนได้รับทราบ ก็มีทั้งหมด 8 พรรคร่วมรัฐบาล แล้วก็มี 313 เสียง นะครับ สถานะณขณะนั้นนะฮะ ซึ่งเข้าใจว่า เสียงในการที่จะลงมตินายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องมี 375 นะครับ แล้วก็สถานภาพ ก่อนที่จะมาติดต่อมาเชิญพรรคชาติพัฒนาเนี่ย ชาติพัฒนากล้า ตอนนั้นก็มี 8 พรรคการเมือง แล้วก็ 313 เสียงนะครับฉะนั้นเนี่ย พรรคก้าวไกล ก็ได้ติดต่อ มาที่พรรค ชาติพัฒนากล้า ขอเรียนเชิญ พรรคชาติพัฒนากล้าเนี่ย เข้าร่วมรัฐบาล นะครับ เพราะว่าขณะนี้เนี่ยการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยยังได้เสียงไม่เพียงพอ นะครับเรียนเชิญ งั้นพรรคชาติพัฒนากล้าเนี่ย เราไม่ได้เป็นฝ่ายไปติดต่ออะไรกับใครทั้งสิ้นนะครับเราอยู่ของเราเฉยๆฉะนั้นมันก็เป็นหน้าที่ของพรรคชาติพัฒนากล้า ในการที่จะต้องให้การ สนับสนุน เพื่อให้การจัดตั้งรัฐบาลสำเร็จ นะครับฉะนั้นเราก็ได้ตอบรับในหลักการ นะครับแต่ว่าเราก็จะต้องประชุมคณะกรรมการบริหาร นะครับเพราะอะไรที่เราต้องประชุมคณะกรรมการบริหารเพราะ พรรคชาติพัฒนากล้าจะต้องไปลงนามใน MOU ด้วยแต่ว่าตอนนี้ขั้นตอนในการประชุมกรรมการบริหารเนี่ยคงไม่เกิดแล้ว นะครับเพราะว่าได้รับ การแจ้งมาว่าขอยุติการเจรจา นะครับฉะนั้นอย่างท่านประสาทเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าเหมือนกับว่าก็ต้องรอฟัง การประชุมอะไรกันแล้วแต่เถอะนะฉะนั้นเนี่ยเราก็คง ไม่ต้องประชุมกันแล้ววันจันทร์เพราะเรานัดกันมาเพื่อจะ ประชุมเรื่องนี้นะครับฉะนั้นก็ ขอขอบคุณพรรคก้าวไกลอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้กรุณาให้เกียรติแล้วก็ ขอบคุณที่ยุติการเจรจาแล้วก็ขอโทษพรรคชาติพัฒนากล้า นะครับสำหรับพรรคชาติพัฒนากล้านั้น ก็ไม่ได้มี no problem ไม่มีปัญหา no problem นะครับก็กับพรรคการเมืองด้วยกันก็ยังเป็นมิตรสหายยังเป็นพรรคการเมืองที่อยู่ในสภาด้วยกันมีอะไรก็พร้อมที่จะพูดคุยพูดจากันได้ตลอดเวลา
หรือกฎหมายไม่มีความหมาย
เปิดศึกดวลปืน
ยิงกลางสนามฟุตบอลคณะกีฬาครั้งใหญ่
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
ผู้เสียหายยังรอเยียวยา
ไม่ทำตำรวจผู้เสียหายโผล่แฉ